เหตุผลที่คุณจะต้องรักตัวเองก็คือ ถ้าคุณไม่รักตัวเอง ก็เป็นไปไม่ได้ที่คุณจะรู้สึกดีในเวลาที่คุณรู้สึกแย่กับตัวเอง คุณกำลังปิดกั้นความรัก และสิ่งดีๆทั้งมวลที่จักรวาลมีพร้อมสำหรับคุณ เวลาที่เรารู้สึกแย่กับตัวเอง ก็เหมือนว่าเรากำลังโดนสูบชีวิตออกจากร่าง เพราะว่าสิ่งดีๆทั้งหมดของคุณ ไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ทั้งเรื่องสุขภาพร่างกาย ฐานะการเงิน หรือความรัก ล้วนอยู่ในคลื่นความถี่แห่งความสุข และความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกคึกคัก เปี่ยมพลังไม่มีสิ้นสุด สุขภาพดีมีเรี่ยวแรง ล้วนอยู่ในคลื่นความถี่ของความรู้สึกที่ดี เมื่อคุณไม่รู้สึกดีกับตัวคุณเอง คุณก็อยู่ในแถบคลื่นความถี่ที่จะดึงดูดทั้งผู้คน สถานการณ์ และเงื่อนไขปัจจัยที่ทำให้คุณรู้สึกแย่กับตัวคุณเองต่อไปเรื่อยๆ คุณจะต้องปรับศูนย์ความคิดใหม่ และเริ่มคิดถึงสิ่งที่ดีงามเกี่ยวกับตัวคุณเอง มองหาด้านที่เป็นบวกในตัวคุณ ในขณะที่คุณปรับศูนย์ความคิดไปยังสิ่งเหล่านี้ กฎแห่งการดึงดูดจะทำให้คุณมองเห็นข้อดีของตัวเองมากขึ้น ในเมื่อคุณสามารถดึงดูดสิ่งที่คุณคิดได้ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ ตั้งหลักคิดอะไรสักอย่างที่เป็นเรื่องที่ดีเกี่ยวกับตัวคุณเองอย่างต่อเนื่อง แล้วกฎแห่งการดึงดูดก็จะสนองตอบด้วยการมอบความคิดทำนองเดียวกันกลับมาให้คุณ คุณต้องมองหาข้อดีของตัวคุณให้ได้ จงหาแล้วคุณจะพบ หากคุณไม่ปฏิบัติต่อตนเองเหมือนกับที่คุณอยากให้คนอื่นปฏิบัติต่อคุณ คุณจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลย ในเมื่อการกระทำของคุณคือความคิดอันทรงพลังของคุณ หากคุณไม่ปฏิบัติต่อตนเองด้วยความเคารพรัก คุณก็กำลังส่งคลื่นสัญญาณที่บอกว่าคุณไม่มีความสำคัญพอ ไม่มีค่าพอ หรือไม่สมควรได้รับความเคารพรักจากใครเลย คลื่นสัญญาณนั้นจะกระจายออกไปเรื่อยๆ แล้วคุณก็จะได้เจอสถานการณ์ที่ผู้อื่นปฏิบัติตัวไม่ดีต่อคุณยิ่งยิ่งขึ้น คนอื่นในที่นี้เป็นเพียงผล ความคิดของคุณเป็นต้นเหตุ คุณต้องเริ่มปฏิบัติต่อตัวเองด้วยความเคารพรัก และส่งสัญญาณออกไปเชื่อมกับคลื่นความถี่เดียวกัน แล้วกฎแห่งการดึงดูดก็จะทำหน้าที่พลิกจักรวาล และชีวิตของคุณก็จะเต็มไปด้วยผู้คนที่รักและนับถือ ยกตัวอย่างเรื่องของแอดมินเองนะคะ ในวันหนึ่งที่แอดมินเริ่มที่จะชมตัวเองหน้ากระจก วันนั้นก่อนที่จะไปทำงาน เราก็ชมตัวเองหน้ากระจกค่ะ ชมว่าทำไมวันนี้สวย ทำไมวันนี้แต่งตัวน่ารัก แล้วแอดมินเองก็ไปทำงานค่ะ ปรากฏว่าวันนั้นได้รับคำชมจากเพื่อนร่วมงานหลายคนเลยนะคะ ทั้งๆที่เราเคยพบกันมาแล้ว เราเคยเจอกันทุกวัน แต่คำชมนั้น มันเป็นคำชมที่แอดมินเคยชมตัวเองหน้ากระจกค่ะ ก่อนหน้านี้เพื่อนๆที่ร่วมงานไม่เคยที่จะชมแอดมินเลยนะคะ เห็นไหมคะ ทุกอย่างมันกลับสะท้อนกลับเข้ามาหาตัวเราเองทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเลย การที่จะเริ่มหาข้อดีของตัวเอง หรือชมตัวเอง สามารถเริ่มได้ที่หน้ากระจกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์นะคะ ขอบคุณมากสำหรับที่เข้ามาฟังค่ะ แค่นี้แอดมินก็มีกำลังใจแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ